To protect my family.
เตะตาเตะหัวเข้านี่เลยฮะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder นะครับ รายการที่เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวอย่างหนังทุกสัปดาห์ครับ สัปดาห์ละ 1 ตัวอย่าง หรืออาจจะมากกว่า 1 ตัวอย่าง แล้วแต่กรณีที่เหมาะสมนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งตัวอย่างภาพยนตร์ที่กำลังจะเข้าฉายในเร็ววันนี้นะครับ ก็คือภาพยนตร์เรื่องมู่หลานจากดิสนีย์นั่นเองครับ
I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all.
ทุกคนรอคอยมากๆนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนคลับที่มาจากฝั่งของ Disney Princess อยากจะเห็นครับ มีทั้งคนที่อยากจะเห็นว่าฉบับการ์ตูนออกมาเป็นแบบไหน มีทั้งคนเฝ้ารอที่อยากจะเห็นหลิวอี้เฟยในบทของมู่หลานนะครับ แต่ว่าณวันนี้เนี่ยมีตัวอย่างออกมาให้เราเห็นพอสมควรแล้วครับ ฉะนั้นเราจะมาถอดรหัสทุกอย่างที่อยู่ในตัวอย่างหนังเรื่องมู่หลานกันครับว่าในภาพยนตร์เรื่องมู่หลาน ฉบับที่มีคนแสดงจริงๆ ครั้งแรกคราวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้าง และมีความเปลี่ยนแปลงจากเวอร์ชั่นที่เป็นการ์ตูนที่เราเคยดูไปอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับ เรื่องราวของตัวละครที่จะเรียกว่าตัวละครใหม่ก็ใช่นะครับ หรือเป็นตัวละครที่มาแทนตัวละครเก่าก็ใช่ครับ กับตัวละครที่เป็นนกฟีนิกซ์ที่ปรากฏตัวมาในเรื่องครับ อันนี้เราเห็นในตัวอย่างตลอดเวลานะครับ แป๊บเดียวโผล่มาแวบเดียวเราก็เห็นแล้วล่ะครับว่าเห็นไหมฮะ มันจะมีนกฟีนิกซ์อยู่ครับ แล้วก็พ่อก็จะอธิบายเรื่องเกี่ยวกับตัวละครนกฟีนิกซ์เนี่ยอยู่ตลอดเวลา ฝรั่งฟังอาจจะฟีนิกซ์ฟีนิกซ์แต่ว่าคนเอเชียฟังแล้วจะงงๆครับว่าฟีนิกซ์ยังไงเหรอฟีนิกซ์มันนกฝรั่งไม่ใช่เหรอ มันเป็นวัฒนธรรมของทางตะวันตกไม่ใช่เหรอ จริงๆแล้วถ้าเราไปรื้อข้อมูลดูดีๆนะครับ ไอ้ฟีนิกซ์ที่ในตัวอย่างมู่หลานพูดถึง หรือว่าคุณพ่อป้าป๋าของมู่หลานพูดถึงเนี่ย เขาน่าจะหมายถึงเฟิ่งหวงมากกว่าครับ เฟิ่งหวงคืออะไร ลองดูพร้อมๆกันนะครับ เฟิ่งหวงเนี่ยเป็นตำนานนี่นกแบบนี้ครับ เฟิ่งหวงเป็นตำนานนกที่เราจะเรียกว่าเป็นหงส์ก็ว่าได้ครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสูงส่ง ความยิ่งใหญ่ และเป็นสัญลักษณ์ของฮองเฮาครับ เหมือนที่เราเคยเห็นในหนังจีนนั่นแหละครับ ฮองเต้เป็นมังกรถูกไหมฮะ ฉะนั้นฮองเฮาก็จะใช้สัญลักษณ์ที่เป็นหงส์เข้ามาควบคู่กันนั่นแหละครับ เหมือนที่เราเคยได้ยินน่ะหงส์กับมังกรอะไรแบบนั้นนั่นแหละครับ โดยตัวเฟิ่งหวงที่อยู่ในหนังเรื่องมู่หลานเนี่ยดูว่าจะมีบทบาทเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าถ้าเราไถดูในตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าตัวละครที่เขาใช้คำว่านกฟีนิกซ์เนี่ยมันปรากฏตัวมาแบบชัดเจนเลยนะครับ พอพ่อพูดถึงเนี่ยเราจะเห็นว่ามีเลยฮะ มีตัวละครนกฟีนิกซ์ปรากฏตัวมาแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลย ซึ่งเราไม่แน่ใจนะครับว่าอันเนี้ยผู้กำกับเขาตั้งใจจะให้มันเป็น เรื่องจริงที่เป็นรูปฟินิกซ์โผล่มาแบบนั้นเลยหรือความจริงแล้วผู้กำกับใส่เอาไว้แบบเป็นภาพในจินตนาการหรือว่าเป็นเรื่องเล่าของพ่อกันแน่นะครับเอารอดูต่อไปก็แล้วกันครับแต่ว่านี่คือประเด็นนกที่น่าสนใจในมู่หลานครับเมื่อนกถูกใช้งานแบบนี้เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของครอบครัวเป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเรื่องมู่หลานแบบนี้เนี่ยสิ่งที่หายไปชัดเจนครับทุกคนรู้อยู่แล้วว่าไอ้มูซูมังกรสีแดงน่ะถูกถอดออกไปจากเรื่อง 100% นั่นนะครับโดยจริงๆมีคนเขาล้อเลียนอยู่ครับว่าไหนๆจะทำมูซูแล้วเนี่ยทำไมไม่ทำเป็นแบบนี้ไปเลยวะ <laughs> เราเคยเห็นวิลสมิธทาตัวสีฟ้าใช่ไหมครับแล้วรับบทเป็นยักษ์จีนี่ในหนังเรื่องอลาดินเขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ไหมก็ให้วิลสมิธพากย์นั่นแหละแล้วก็ทาตัวสีแดงไปเลยหรือก่อนหน้านั้นเคยมีข่าวครับว่าเราให้ <laughs> เควินฮาร์ทไหมมารับบทเป็นมูซูแล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกรวมทั้งทาตัวสีแดงซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แล้วอยู่ในหนังมู่หลานนะโคตรไม่ work เลยครับฉะนั้นชัดเจนครับว่าคือจะบอกว่านกไฟฟินิกซ์หรือว่าหงส์หรือว่าเฟิ่งหวงที่ปรากฏมาในหนังเนี่ยมันมาแทนมูซูแบบตัวต่อตัวเลยก็คงจะไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับเขาจะใช้งานกันแบบไหนเนี่ยเอารอดูในหนังก็แล้วกันครับอีกหนึ่งตัวละครครับที่น่าสนใจแล้วก็มีหลายคนพูดถึงแล้วอยากจะรู้ว่าเอ๊ะถ้าเทียบกับประวัติศาสตร์เนี่ยตัวละครนี้เป็นตัวละครที่พูดถึงจักรพรรดิองค์ไหนนะใช่ครับผมกำลังพูดถึงตัวละครของเจ็ตลีนั่นเองนะครับเจ็ตลีปรากฏตัวมาในตัวอย่างหนังอยู่หลายๆครั้งนะครับโดยเฉพาะนี่ตัวละครเจ็ตลีที่แต่งตัวเป็นฮ่องเต้คือความจริงเนี่ยตัวละครตัวนี้ในการ์ตูนเนี่ยจักรพรรดิเนี่ยชัดเจนครับว่ามันคือจักรพรรดิที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากจินซีฮ่องเต้ แต่ถ้าวัดจากยุคสมัยในลำนำนะฮะเรื่องราวของมู่หลานเนี่ยเกิดในสมัยราชวงศ์เว่ยเหนือ เรื่องจักรพรรดิในเรื่องเนี่ยถ้ามันเกิดในเว่ยเหนือเนี่ยก็น่าจะเป็นจักรพรรดิเว่ยไท่วู แต่ถ้าดูองค์ประกอบในเรื่องมู่หลานนะครับไม่ว่าจะเป็นสถาปัตยกรรมการรุกรานของพวกนอกด่านมีคนร้ายที่หน้าตาเหมือนพวกมองโกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นราชวงศ์ถังครับฉะนั้นคนเขาก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้ไหมว่าตัวละครของเจ็ตลีจะองค์จักรพรรดิเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่เป็นตัวแทนขององค์ฮ่องเต้ถังไท่จงมากกว่าครับคือทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ได้บอกว่าเขาจะเอาตัวละครฮ่องเต้หรือว่าจักรพรรดิองค์ไหนมาสวมแล้วก็เป็นยุคสมัยขององค์นั้นนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจครับว่าจะให้มี character คล้ายกับจักรพรรดิหรือว่าฮ่องเต้องค์ไหนมากกว่าครับอีกหนึ่งจุดครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจแล้วก็หลายคนเตะตาเตะหัวเขานี่เลยฮะ <laughs> เกี่ยวกับมู่หลานตั้งแต่ teaser ครั้งแรกก็คือฉากที่เธอบอกจะแต่งงานครับแล้วเราก็เห็นว่านี่ฉากนี้แหละที่มีการเตรียมตัวแต่งงานมีการทาหน้า มีการทาปาก มีการแต่งตัวต่างๆนานา แล้วโดยเฉพาะไอการแต่งหน้าเนี่ยที่ท้ายที่สุดแล้วกลายเป็นแบบนี้เนี่ย มันก็ออกจะดูแปลกๆฮาๆนะครับ แต่ว่าถ้าเราไปเทียบเคียงกับของจริงแล้วเนี่ย ผมหารูปมาใช่ครับ มันเป็นภาพที่ใช้ในการอ้างอิงได้แน่นอนครับว่าไอการแต่งหน้าที่ปรากฏขึ้นมาในหนังเรื่องมู่หลานเนี่ยเป็นของจริง เขาอ้างอิงมาจากของจริง โดยถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะครับไอการแต่งหน้าแบบนี้เนี่ยย้อนไปตั้งแต่การทาหน้าสีขาวแบบนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นคติการแต่งหน้าที่ทำให้หน้าขาวเหมือนดอกข้าว หน้าขาวเหมือนดอกข้าวไม่แค่นั้นนะฮะ แล้วการปัดแก้มกับทาปากเนี่ยด้วยสีสดๆ อย่างสีแดงสีส้มสีที่มีความสดๆเนี่ยเขาบอกว่าทาให้มันสีสดเหมือนกับกลีบดอกไม้ แล้วจุดสำคัญที่สุดก็คือการลงสีหน้าผากที่เป็นสีเหลืองก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับ เพราะว่าถ้าเราไปค้นตามประวัติศาสตร์เนี่ยการทาสีหน้าผากให้เป็นสีเหลืองเนี่ยมันเรียกว่าคติการแต่งหน้าแบบพระพุทธองค์ ซึ่งได้รับความนิยมมากๆนะครับสมัยราชวงศ์ถังเป็นการแต่งหน้าที่เลียนแบบความเปล่งประกายของพระพุทธรูปครับถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยศาสนาพุทธเฟื่องฟูมากๆนะครับในยุคสมัยของราชวงศ์ถังเนี่ยเพราะตัวพระนางบูเช็คเทียนเองเนี่ยเป็นผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาในศาสนาพุทธมากๆครับฉะนั้นไอคติการแต่งหน้าเจ้าสาวให้ตรงบริเวณเนี่ยเป็นสีเหลืองเหมือนในตัวอย่างมู่หลานเนี่ยเป็นคติในการแต่งหน้าแบบพระพุทธองค์นั่นเองนะครับพอพูดแบบนี้หลายคนจับเอ๊ะจักรพรรดิองค์นั้นเรื่องราวแบบนี้ยุคสมัยนี้ตกลงเรื่องมู่หลานเนี่ย มันเกิดขึ้นในยุคสมัยไหนกันแน่ อันนี้เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะโลกแตกนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปจับเอาจากตัวอย่างเนี่ย มันจะมีหลาย ๆ ตัวอย่างที่พูดตรงๆว่ามันบอกยุคสมัยกับเราได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง teaser แรกเนี่ยมีการปล่อยออกมาภาพแรกที่แทบจะปรากฏออกมาหน้าจอเลย นอกจากม้าวิ่งไปแล้วบ้านนี่แหละครับ บ้านนี่แหละเป็นตัวที่บอกกับเราได้เลยว่า ยุคไหนบริเวณไหนของประเทศจีน เพราะบ้านเป็นบ้านที่มีเอกลักษณ์มากครับ บ้านแบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าบ้านทรงกลม บางสื่อจะเรียกกันว่าบ้านดินนะฮะเพราะมันสร้างขึ้นมาจากดินจริงๆนะครับ บ้านทรงกลมแบบนี้เนี่ยมันเป็นบ้านในสไตล์ของจีนแคะจีนแคะก็ที่พวกที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วไอ้ก๋วยเตี๋ยวแคะมาขายเรานั่นแหละครับนิยมสร้างในแถบตอนกลางของประเทศนะครับแถวแถวฟูเจียนครับซึ่งถ้าบอกว่าบ้านของมู่หลานอยู่ที่ฟูเจียนเนี่ยมันห่างจากบริเวณที่เกิดเรื่องราวในมู่หลานเนี่ยเรื่องราวที่ดำเนินไปเนี่ยร่วมพันกิโลเมตรนะครับแล้วยิ่งกว่านั้นเนี่ยบ้านแบบเนี้ยแบบที่เราเห็นในรูปนี้คือของจริงนะครับแล้วก็อยู่ในตัวอย่างเขาคงจะไปถ่ายของจริงมานั่นแหละมันเป็นบ้านที่เกิดขึ้นในยุคสมัยที่หลังจากเกิดเหตุการณ์ในมู่หลานหลายร้อยปีครับแต่แบบเนี้ยเราจะบอกว่าเอ้ยหนังผิด มึงผิดข้อมูลผิดผิดยุคผิดสมัย anachronism ผมว่าผิดนะมันผิดครับผิดจริงแต่ว่า อาจจะเป็นการตั้งใจผิดซะมากกว่าครับ เพราะว่าถ้าเราดูในรายละเอียดของเรื่องมู่หลานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นชุมชนต่างๆนะครับ การแต่งตัวของนักแสดง คอสตูม วัฒนธรรม เครื่องครัว อุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ค่านิยมของคนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการใช้งานแบบผสมปนเปครับ ผสมแบบต่างยุคต่างสมัย ชื่อว่าผู้สร้างเนี่ยไม่ได้อยากทำหนังอิงประวัติศาสตร์แบบเป๊ะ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 ครับ แต่ผู้สร้างตั้งใจอยากจะสร้างหนังแฟนตาซีที่มีการเอาวัฒนธรรมหรือว่าเรื่องราวของจีนโบราณหลายๆยุคหลายๆสมัยมาเป็นตัวแทนแล้วเอาผสมกันออกมาให้กลายเป็นยุคสมัยของภาพยนตร์เรื่องมู่หลานอะไรแบบนั้นมากกว่าครับ ฉะนั้นถ้าเจตนาของผู้สร้างตั้งต้นด้วยแบบนั้นเนี่ย แล้วเราจะมาบอกว่าบ้านแบบนี้ผิดแต่งตัวแบบนี้ผิดยุคผิดสมัยเนี่ย น่าจะไม่สามารถพูดแบบนั้นได้ครับ อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจ เมื่อมีนางเอกแล้วมีฮ่องเต้มีฝั่งชาวจีนมีฝั่งแบบว่าเป็นฮีโร่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ผู้ร้ายในเรื่องเป็นใคร หลายคนตั้งคำถามว่าไอ้พวกที่บุกเข้ามารุกรานเนี่ยมันเป็นพวกไหนกันแน่เนี่ย เราเห็นในตัวอย่างชัดเลยครับ พวกของไอ้เจสันสกอตลีนั่นแหละฮะ บุกเข้ามามีการขี่ม้าชุดอุปกรณ์เครื่องใช้ หน้าตาของมันเนี่ย จริงๆเราจะบอกว่ามันเป็นมองโกเหมือนในหนังการ์ตูนต้นฉบับได้ไหมเนี่ย ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวนะครับ ความจริงตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยในการ์ตูนเนี่ยมู่หลานฉบับการ์ตูนเนี่ยในยุค 90 เนี่ยเขาเรียกว่าพวกฮันครับ คือตอนมาบ้านเราเนี่ยพอเขาพากย์ว่าพวกฮันเนี่ยมันก็ดูงงๆนะเพราะบอกว่าชาวฮันภาษาอังกฤษคือ HUN นะครับ ฟังแล้วมันคล้ายๆชาวฮั่น พอบอกว่าชาวฮั่นเนี่ยมันคือคนจีนนะครับ มันคือคนชนชาติเดียวของมู่หลานนั่นแหละ แต่ความจริงแล้วชาวฮันเนี่ยมันหมายถึงอะไร พวกฮันเนี่ยหมายถึงพวกเผ่าเร่ร่อนทั่วไปครับ ไม่ได้เจาะจงว่าเป็นกลุ่มไหนเป็นประเทศจีนหรือเป็นประเทศไหน เข้าใจว่าตอนสร้างการ์ตูนเนี่ย คนทำอ่ะดิสนีย์ที่อยู่ในอเมริกาเองเนี่ยอยากจะให้พวกฝรั่งด้วยกันเองเนี่ยเข้าใจง่ายๆครับ ก็เลยเรียกผู้ร้ายเนี่ยไอ้พวกเร่ร่อนพวกเนี่ยว่าพวกฮันไปเลย เพราะว่าถ้าเราย้อนไปดูเนี่ยพวกฮันตามประวัติศาสตร์เนี่ยนี่เนี่ยฮะเขาจะเรียกไอ้พวกชาวเร่ร่อนที่ไม่ได้อยู่ในชุมชนหลักเนี่ยว่าพวกฮันอยู่แล้ว อย่างพวกอาติล่าเดอะฮันที่บุกสมัยราชวงศ์โรมันนั่นแหละครับ ฉะนั้นกลุ่มผู้รุกรานชาวจีนที่อยู่ในเรื่องมู่หลานที่เป็นต้นฉบับตั้งต้นเนี่ยตั้งแต่การ์ตูนในปี 1994 เนี่ยดิสนีย์ก็เลยเลือกที่จะเรียกไอ้พวกรุกรานที่เป็นพวกเร่ร่อนเนี่ยว่าพวกฮันครับ ซึ่งพวกเรางง คนไทยที่ดูประวัติศาสตร์จีนพอสมควรเนี่ยงงฮันฮั่นมันยังไงกันแน่ จริงๆเราเรียกไอ้พวกนอกด่านพวกเนี่ยว่าพวกซงหนูมากกว่าครับ ถ้าเราคุ้นนะ เราจะคุ้นกับคำว่าพวกซงหนูมากกว่า แต่คราวเนี่ยพอมาเป็นหนังเนี่ยคือมันจะเรียกซงหนูให้มันถูกต้องเหมือนที่เรารู้จักเนี่ยก็ไม่ได้ฝรั่งงง จะกลับไปเรียกพวกฮันก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวคนจีนงงเขาขายเมืองจีนนะฮะตลาดใหญ่ของมู่หลานยังไงก็ต้องเป็นตลาดในประเทศจีน ฉะนั้นในหนังเรื่องมู่หลานฉบับนี้เนี่ยเขาก็เลยเรียกไอ้ผู้ร้ายกลุ่มเนี่ยว่าผู้รุกรานจากทางเหนือแทนครับ โดยหัวหน้ากลุ่มนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยใช้ชื่อว่าบอริสคานแทนที่ตัวละครไอซานหยู ฉบับการ์ตูนซานหยูก็คือตัวละครตัวนี้นะฮะนี่คือซานหยูฉบับการ์ตูนเอาออกไปแล้วเอาบอริสข่านที่จะแสดงโดยเจสันสกอตลีเข้ามาแทนนะครับซึ่งไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ผิดแผกแตกต่างอะไรมากมายครับแต่จุดที่น่าสนใจของไอ้พวกรุกรานหรือว่าผู้ร้ายจากภาพยนตร์เรื่องมู่หลานเนี่ยผมว่าไม่ได้อยู่ที่บอริสข่านแต่จุดที่น่าสนใจมันอยู่ที่ตัวละครอีกตัวหนึ่งครับตัวละครที่มาคู่กับบอริสข่านตัวละครที่แสดงโดยกงลี่นั่นเองครับ <laughs> นี่ ตัวละครตัวนี้ต่างหากล่ะที่น่าสนใจสำหรับมู่หลานฉบับนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครที่ชื่อว่าเซียนหลางตัวนี้เนี่ยคือเธอไม่ได้เป็นแค่ผู้รุกรานนอกด่านแล้วมากับไอ้บอริสข่านอย่างเดียวนะครับเธอเป็นเหมือนแม่มดผู้มีเวทมนต์แล้วอีแปลงตัวเป็นเหยี่ยวได้ด้วยครับแล้วเหยี่ยวตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่เหยี่ยวที่แบบว่าสร้างขึ้นมาใหม่นะครับมันเป็นเหยี่ยวที่ใช้จินตนาการต่อจากการ์ตูนฉบับดั้งเดิมเพราะว่าตัวละครซานหยูในมู่หลานต้นฉบับเนี่ยปี 1994 เนี่ยเขามี เหยี่ยวคู่ใจอยู่แล้วครับ เหยี่ยวที่อยู่บนมือเห็นไหมฮะผมเชื่อว่าเขาหยิบเอาเหยี่ยวตัวนี้นี่แหละครับมาต่อยอดแล้วก็มาเปลี่ยนกลายเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าเซียนหลางฉะนั้นกลายเป็นว่าตัวละครของกงลี่เนี่ยเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่เราจับตามองครับว่าเธอจะออกมาทรงไหนเพราะว่าเห็นในตัวอย่างไหมครับเธอเป็นคนที่บอกกับมู่หลานเองว่าถ้าเขารู้ความจริงเกี่ยวกับเธอเนี่ยแม่หนู เขาจะยังปฏิบัติกับเธอเหมือนเดิมหรือเปล่าเนี่ย
When they find out who you are, they will show you no mercy.
<laughs> อันเนี้ยน่าสนใจมากๆครับสำหรับตัวละครเซียนหยูนะครับมีประเด็นอีกหนึ่งประเด็นที่ผมว่าน่าจับตามองในมู่หลานฉบับภาพยนตร์ครั้งนี้ครับว่าเขามีการเปลี่ยนเพิ่มลดตัวละครอะไรจากการ์ตูนต้นฉบับไปบ้างนะครับตัวละครตัวแรกที่ ผมว่าต้องพูดถึงแหละครับก็คือตัวละครที่ปรากฏมาตั้งแต่ต้นเรื่องต้นตัวอย่างเลยนะครับพอเราเปิดไปเนี่ยนอกจากบ้านนอกจากบรรยากาศต่างๆเราเห็นไลฟ์สไตล์ของมู่หลานในการขี่ม้าแล้วเนี่ย ชัดเจนครับว่าในครอบครัวมีตัวละครลูก ที่เป็นลูกสาว2คนนั่นก็คือมู่หลานพี่สาวแล้วก็น้องสาวอีกคนหนึ่งครับมีฉากนั่งกินข้าวกันอยู่ครับที่เราจะเห็นรูปน้องสาวของมู่หลานชัดๆเลยครับมีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่าการใส่ตัวละครน้องสาวของมู่หลานเข้ามาเนี่ยเพื่อให้เห็นความแตกต่างครับว่ามู่หลานเป็นผู้หญิงที่มีความแตกต่างและมีความคิดไม่เหมือนกับผู้หญิงในยุคสมัยเดียวกันฉะนั้นตัวละครน้องสาวของมู่หลานตัวนี้นี่แหละครับเป็นตัวละครที่ใส่มาให้เราเห็นเลยครับว่านี่คือแบบฉบับของหญิงสาวชาวบ้านจริงๆนะเธอจะคิดแบบนี้หญิงลูกสาวคนจีนจะหัวอ่อนแบบนี้แต่ว่ามู่หลานตรงข้ามกับน้องโดยสิ้นเชิงคิดดูปลอมเป็นผู้ชายเข้ากองทัพนะครับ <laughs> แต่ว่าตัวละครของน้องสาวมู่หลานเนี่ยถ้าใครเห็นปุ๊บแล้วโอ้ยเธอหน้าปิ๊งจังเลยน่าจะชอบตัวละครนี้เนี่ยผมว่าอาจจะต้องแสดงความเสียใจไว้เบื้องต้นนะครับว่าเธออาจจะบทไม่เยอะนะครับเพราะหลังจากมู่หลานไปรบแล้วเนี่ยเธอก็น่าจะไม่มีโอกาสจะออกมาเท่าไหร่นะและนี่คือตัวละครแรกนะครับคือตัวละครน้องสาวของมู่หลานนั่นเองนะฮะอีกหนึ่งตัวละครที่ผมว่าทุกคนจับตามองแล้วสนใจว่าเอ๊ะดิสนีย์จะทำยังไงกับตัวละครนี้ก็คือตัวละครลี่ชางในเรื่องครับลี่ชางเป็นใครลี่ชางก็คือตัวละครพระเอกของมู่หลานในฉบับปี 1998 นั่นแหละครับ พระเอกของเรื่องตัวละครที่จะมี romance ด้วยกันนิดหน่อย แต่ตัวละครเนี่ยถูกตัดทิ้งไป แล้วก็เหมือนเอาตัวละครมาหั่นนะครับ แล้วก็ใส่ออกเป็น 2 ตัวละคร เอาตรงนี้ก่อนว่าเขาหั่นลี่ชางกลายเป็นตัวละครอะไรบ้าง โดยตัวละครตัวนี้เนี่ยที่บอกว่าจะเป็นพระเอกของมู่หลานเนี่ยเขาใช้ชื่อว่าเฉินหงฮุยเฉิงหงฮุยเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มาเกณฑ์ทหารเหมือนกันครับ เป็นเพื่อนในกองทัพแล้วก็เหมือนมีกุ๊กกิ๊กกิ๊กกัน แต่อย่างที่บอกครับว่าคุณในตัวอย่างน้อยมากเลยอะ่ะ คือถ้าเราไถลองไถดูในตัวอย่างมู่หลานนะครับ นี่คือตัวละครเฉิงหงฮุยครับ ที่น่าจะเป็นพระเอกของเรื่อง แล้วก็เป็นตัวละครที่เหมือนจะมีความรักกับตัวละครของหัวมู่หลานที่ปลอมตัวมาอยู่ในกองทัพนะครับ อีกหนึ่งครึ่งของลี่ชางที่ถูกหั่นไปก็คือตัวละครอันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นตัวละครของคุณดอนนี่เยน ตัวละครตัวนี้เป็นครูฝึกครับ ตัวนี่ฉากนี้ฉากนี้นี่ ตัวละครครูฝึกของดอนนี่เยนเนี่ยใช้ชื่อว่าแม่ทัพตงนะครับแม่ทัพตงเนี่ยรับบทโดยดอนนี่เยนและเป็นอีกครึ่งหนึ่งของลี่ชาง คือลี่ชางเนี่ยเป็นครูฝึกและเป็นแฟนด้วย แต่ว่าพอเขาหั่นปุ๊บเนี่ยแฟนไปอยู่ในทหารหลีกเดียวกัน แล้วครูฝึกก็กลายเป็นแม่ทัพตงที่ดอนนี่เยนแสดงแทน ซึ่งทำไมเขาต้องทำแบบนี้ อันนี้มีประเด็นน่าสนใจครับ ที่เขาต้องพยายามทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่าตัวละครลี่ชางของดิสนีย์ที่ทำเอาไว้ในมู่หลานฉบับปี 1998 เนี่ย มันมีปัญหาครับ ปัญหาตรงไหน ปัญหาตรงที่ว่าพอดูในเรื่องมู่หลานฉบับการ์ตูนเนี่ยเขาบอกว่าลี่ชางเนี่ย ดูเหมือนว่าจะหลงรักมู่หลานตั้งแต่ยังไม่รู้ว่ามู่หลานเป็นผู้หญิง ฉะนั้นตัวละครตัวเนี้ยมีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นไบเซ็กชวล พอเป็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็ไปย้อนดูฮะว่า เอ๊ะ แล้วลี่ชางเนี่ยพากย์โดยใคร ก็ดันพากย์โดยนักแสดงเชื้อสายเอเชียที่มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งณวันนั้น คุณพี่นักวิทยาศาสตร์ใน Jurassic Park นั่นแหละครับ คุณบีดีวอง แล้วบีดีวองพากย์เป็นลี่ชางแล้วมีปัญหาตรงไหน ตอนนั้นเนี่ยไม่มีปัญหาครับ คนยังไม่รู้เท่าไหร่ แต่ณวันนี้ทุกคนรู้แล้ว ว่าคุณบีดีวองเนี่ย แกชอบผู้ชาย แกมีแฟนเป็นผู้ชาย และแกก็เล่น Mr. Robot แต่งเป็นผู้หญิงเป็นเจ๊ด้วยซ้ำไปบีดีวองไม่ผิด เดี๋ยวนี้เรื่องความรักเรื่องรสนิยมทางเพศโคตรเปิดกว้างเลย แต่เมื่อบีดีวองซึ่งเป็นคนให้เสียงลี่ชาง มีรสนิยมทางเพศแบบนี้ มันก็เลยถูกโยงกลับไปที่ ตัวละครเก่าของดิสนีย์ครับว่าตัวละครตัวนี้เป็นป่ะเขาตอบไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวละครอยู่ในดิสนีย์แต่ว่าชุมชน LGBT โดยเฉพาะในเมืองจีน เขายกให้ตัวละครลี่ชางเนี่ยเป็นไอคอนของพวก LGBT ครับ ดิสนีย์คงไม่อยากให้ตัวละครที่มีภาพลักษณ์แบบเนี่ยปรากฏอยู่ในหนังของตัวเอง ไม่ผิดนะครับ ตัวละครเป็น LGBT ไม่ผิด แต่ดิสนีย์แค่ไม่อยาก ก็เลยมีการพยายามจะปรับเปลี่ยนตัวละครนี้เพื่อให้ภาพลักษณ์แบบเนี้ยมันหลุดออกจากหนังเรื่องมู่หลานไปนะครับสำเร็จไม่สำเร็จอย่างไรนะครับกับการดีไซน์ตัวละครนำที่เป็นตัวละครพระเอกครั้งนี้เนี่ยต้องคอยดูครับเอาสรุปแล้วภาพรวมนะครับมู่หลานฉบับคนแสดงเนี่ยก็เรื่องราวก็คงจะคล้ายๆการ์ตูนนั่นแหละครับแต่มีการพยายามจะตัดเนื้อหาบางอย่างที่มีปัญหาทางด้านวัฒนธรรมจีนออกไปนะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงจากการ์ตูนแอคชั่นผสมตลกที่มีการร้องเพลงอยู่ในเรื่องเนี่ยให้กลายเป็นหนังสงครามอิงประวัติศาสตร์ดูมีทีท่าจริงจังขึ้นมากกว่าเวอร์ชันการ์ตูนเนี่ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ทิ้งนะครับเขายังมีการพยายามจับเอาฉากที่เป็นภาพจำที่อยู่ในฉบับการ์ตูนเนี่ยเอามาเล่าใหม่ให้กลายเป็นฉบับ live action ที่ดูโอ้โหอลังการและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากที่มู่หลานบุกไปช่วยองค์จักรพรรดิครับนี่ฉากนี้ครับที่ทำให้ดูยิ่งใหญ่อลังการมากกว่าตอนที่เราดูในฉบับการ์ตูนครับนอกจากนั้นแล้วนะครับความพยายามของผู้สร้างเนี่ยเขายังพยายามไปหาม้านะหาม้าให้มันหน้าตาละม้ายคล้ายคลึงกับม้าไอ้เจ้าที่ชื่อว่าข่านที่อยู่ในเรื่องมู่หลานฉบับการ์ตูนมาอีกด้วยครับนี่คือฉบับการ์ตูนนะฮะ <laughs> มีความพยายามที่จะหาม้าให้หน้าตาเหมือนกันฮะเหมือนจากในการ์ตูนเรียกว่าไม่ทิ้งแฟนๆการ์ตูนเรื่องมู่หลานจริงๆนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับพอทุกคนดูตัวอย่างภาพยนตร์ live action เรื่องมู่หลานที่หลิวอี้เฟยแสดงเนี่ยติดนู่นนิดติดนี่หน่อยบ้านไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไอ้ดูแบบทำไมไม่มีมูซูนกมาจากไหนทำไมกลายเป็น เต็มไปด้วยการติดครับติดนู่นติดนี่แต่ทันทีที่ดนตรีเพลง Reflection ขึ้นมาไอ้ที่ติดเมื่อกี้ในสมองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนแม่งคลายไปหมดเลยนะครับ
It is my duty to protect my family.
ใช่ <laughs> ฟ้าเปิดสว่างทันที มันดู work ขึ้นมาทันทีครับ ทุกอย่างที่อยู่ในหนังมันดูเข้าท่าขึ้นมาทันที แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้ว live action เรื่องมู่หลาน ถ้าเราตัดอคติทุกอย่างทิ้งไปนะครับ ดูมันในฐานะหนังแอคชั่นจีน ย้อนยุคโบราณมีแฟนตาซีหน่อยๆเนี่ย มันจะสนุกแค่ไหนเนี่ย อันนี้เราต้องรอติดตามในโรงภาพยนตร์ครับ
If her identity is discovered, she will be in great danger.
และนี่คือทั้งหมดของรายการ Major Trailer Talk ที่เกี่ยวกับตัวอย่างมู่หลานนะครับ เอาไว้หนังเข้าเมื่อไหร่ เรากลับมาคุยกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันว่าสนุกไม่สนุกอย่างไรนะครับ ติดตามชมรายการ Major Movie Talk นะครับ รวมทั้งรายการอื่นๆ ที่ผลิตมาโดยทีมงาน Viewfinder นะครับ ทาง Channel Major Group ที่นี่ได้เลยครับ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะ และอย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้ด้วยนะครับ ว่าอยากจะให้ผมจีน Viewfinder พูดถึงตัวอย่างไหน trailer ไหนนะครับรับรองว่าเสียงของคุณนั่นแหละครับคุณผู้ฟังนั่นแหละ ดังซะยิ่งกว่าเสียงใคร คุณบอกมาอยากดูอะไรเราจัดให้แน่นอนนะครับ กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ Major Trailer Talk กับผมจีน Viewfinder ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
I will bring honor to us all.